เพื่อนๆคนไหนที่มีแผนกำลังจะสร้างบ้านหนึ่งเรื่องเลยนะครับที่แนะนำให้ทุกคนทำนะครับถ้าอยากจะได้บ้านที่เย็นประหยัดไฟประหยัดพลังงานก็คือการก่อผนัง2ชั้นครับคลิปนี้ครับพี่จะมาสรุปให้ฟังทั้งหมดนะครับว่าการก่อผนัง2ชั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรครับมันทำยังไงแล้วก็มันดีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายครับก็คือ7คำถามยอดนิยมครับที่วิได้รับมาบ่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องผนัง2ชั้นครับคลิปนี้ครับวิจะสรุปให้จบในคลิปเดียวเลยครับในเรื่องการก่อผนัง2ชั้นมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าผนัง2ชั้นนะครับมันคืออะไรนะครับก็นี่เลยนะครับจริงๆแล้วมันก็เข้าใจง่ายๆครับตามชื่อมันเลยครับโดยปกติแล้วครับเวลาเราก่อสร้างบ้านใช่ไหมเราก็จะมีส่วนของผนังใช่ไหมครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้แล้วแต่นะครับจะเป็นอิฐมอญนะครับอิฐมวลเบานะครับหรือว่าจะเป็นอิฐบล็อกก็ตามนะครับแล้วเขาก็จะก่อเป็นชั้นเดียวตามปกติครับแต่ว่าการก่อ2ชั้นนะครับก็คืออย่างที่เห็นเลยครับก็คือจะมีการก่อเป็น2แถวนะครับซึ่งอันนี้สามารถใช้ได้ทุกอิฐนะครับจะเป็นอิฐแบบไหนก็ได้ครับถ้าเราจะก่อ2ชั้นแล้วก็หน้าตามันก็จะที่เห็นเป็นแบบนี้เลยครับก็คือจะมีการก่อด้านนอกนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีการเว้นระยะไว้นะครับแล้วก็จะมีการก่อผนังที่อยู่ด้านในข้อดีหลักๆของมันนะครับก็คือการกันความร้อนเข้าจากภายนอกนะครับหรือว่าแม้แต่ต่างประเทศเองก็เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วไอ้การก่อ2ชั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่สำหรับเมืองไทยนะครับจริงแล้วมันเหมาะกับทั้งประเทศที่ร้อนมากนะครับแล้วก็ประเทศที่เย็นมากครับเพราะถ้าในกรณีที่เราก่อ2ชั้นแบบนี้ครับในกรณีที่ข้างนอกเย็นมากครับข้างในเนี่ยมันก็จะไม่เย็นมากสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเรานะครับหรือเป็นพวกทาง Middle East นะครับเวลาข้างนอกอากาศร้อนมากๆครับตัวข้างในมันก็จะไม่ร้อนมากสักเท่าไหร่ครับถ้าเรานึกภาพครับก็จะเหมือนกับตัวแก้ว2ชั้นครับที่เราดื่มน้ำกันนะครับเวลาเราเทน้ำข้างในใช่ไหมครับเทร้อนๆเวลาเราจับด้านนอกเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วครับมันเป็นหลักการเดียวกันนะครับแล้วก็สิ่งที่มาคู่กันเลยนะครับเวลาบ้านด้านในมันร้อนน้อยกว่านะครับเราก็ต้องเปิดแอร์น้อยกว่านะครับแล้วก็แน่นอนครับเรื่องของตัวค่าไฟนะครับหรือว่าค่าพลังงานต่างๆเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าด้วยเหมือนกันครับแล้วพอนี้เรารู้จักผนัง2ชั้นแล้วนะครับคราวนี้ก็จะมาถึง7คำถามยอดนิยมนะครับเพราะเวลาวิทำคลิปเรื่องนี้ครับก็จะมีคำถามเหล่านี้ครับซ้ำๆๆๆบ่อยๆมากครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือว่าเวลาเราก่อผนัง2ชั้นแล้วครับตัวพื้นที่ตัวด้านในระหว่างผนังครับมันจะเป็นที่ที่สามารถจะทำให้มีพวกสัตว์ต่างๆนะครับหรือว่าแมลงต่างๆหรือว่ามีพวกสัตว์ร้ายต่างๆเข้าไปอยู่ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกแบบนี้นะครับถ้าเราดูจากการก่อสร้างครับเราก็จะเห็นนะครับว่าก่อนที่เราจะก่อผนังครับตัวผนังครับด้านล่างมันก็จะเป็นพื้นใช่ไหมครับซ้ายขวาเป็นเสาแล้วก็ด้านบนเป็นคานครับเพราะฉะนั้นเวลาเราก่อครับเราจะก่อปิดสนิทนะครับทั้งจากทั้งด้านนอกครับแล้วก็ด้านในครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงอะครับมันไม่สามารถจะมีตัวอะไรเข้าไปอยู่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวผนังตัวนี้ครับด้านในครับมันจะเป็นผนังปิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครไปทุบผนังจนมันเป็นรูครับซึ่งจริงๆมันยากมากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัวการที่จะมีสัตว์ต่างๆเข้าไปทำรังทำอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเพราะอย่างบ้านตัวเองหลังเนี่ยอยู่มา20 กว่าจะ30 ปีแล้วนะครับก็ไม่เคยมีปัญหานะครับอย่างบ้านหลังที่เห็นเนี่ยเป็นบ้านหลังที่3แล้วนะครับที่สร้างครับแล้วก็แน่นอนครับทั้ง3หลังครับเป็นการก่อผนัง2ชั้นข้อ2นะครับก็คือเรื่องงบประมาณครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำถามที่ได้รับบ่อยมากนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแล้วมันแพงขึ้นเท่าไหร่แล้วจริงๆมันคุ้มจริงเหรออย่างส่วนตัวเองอะวิเคยคำนวณนะครับถ้าสมมติว่าการก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าการที่เราก่อผนัง2ชั้นนะครับเต็มด้านนอกทั้งหมดนะครับหมายความว่าก่อเต็มบ้านเลยนะครับตัวค่าก่อสร้างครับมันจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 5-7% นะครับแล้วแต่ตัวขนาดของบ้านครับอย่างบ้านหลังนี้ที่สร้างประมาณสัก4ล้านนะครับการที่ก่อผนัง2ชั้นเนี่ยมันก็ทำให้ตัวต้นทุนเพิ่มมาประมาณสัก 200,000 นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มากเลยยิ่งเทียบกับการใช้งานในระยะยาวนะครับอย่างเช่นอย่างบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังที่อยู่เนี่ยครับจริงๆแล้วเวลาตอนช่วงเย็นกลับเข้ามาบ้านเนี่ยไม่ต้องเปิดแอร์นี่คืออยู่ได้เลยนะครับหมายความมันไม่ร้อนนะครับโอเคมันไม่ได้อบขนาดนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ทุกๆห้องเลยก็ได้เพราะฉะนั้นในมุมของระยะยาวเขามองว่ายังไงก็คุ้มครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครครับที่มีปัญหาเรื่องงบประมาณจริงๆครับหมายความว่าบ้านหลังนี้ที่สร้างเนี่ยงบประมาณมันเตรียมไว้เบียดเบียดแล้วนะครับอย่างน้อยครับในทิศทางที่โดนแดดหนักโดนแดดเป็นประจำครับอย่างเช่นทิศตะวันตกนะครับทิศใต้ครับโอเคถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะทำหมดทุกด้านจริงๆนะครับมีปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับก็ในด้านที่โดนแดดหนักๆครับก็ควรจะทำนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะได้ช่วยเรื่องของความร้อนได้ส่วนหนึ่งครับข้อ3นะครับก็คือการก่อผนัง2ชั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีความชื้นนะครับมันจะมีปัญหาไหมนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วครับถ้าเกิดว่าบ้านเรามีความชื้นจริงๆนะครับผนังชั้นเดียวเนี่ยมันมีปัญหาเยอะกว่านี้นะครับเราลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดเรามีผนังแค่ชั้นเดียวครับแล้วด้านนอกมันชื้นนะครับมันก็จะทะลุเข้ามาในบ้านเลยใช่ไหมอย่างที่เราเห็นนะครับผนังไหนที่มันอยู่ด้านนอกบ้านนะครับแล้วมันโดนฝนมีความชื้นนะครับตัววอลเปเปอร์ด้านในครับมันอาจจะหลุดล่อนนะครับหรือถ้าเป็นสีมันก็อาจจะสามารถจะบวมพองขึ้นราได้เพราะว่ามันมีความชื้นจากผนังด้านนอกนะครับเข้ามาในบริเวณของด้านในบ้านแต่ในทางตรงข้ามครับถ้าเกิดว่าเรามีผนัง2ชั้นนะครับตัวความชื้นมันก็จะไม่สามารถจะทะลุผ่านมาถึงผนังในที่เราใช้ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องของความชื้นเองการก่อผนัง2ชั้นไม่ใช่ปัญหานะครับจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในวิธีแก้เรื่องของความชื้นของบ้านด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็4นะครับก็จะมีคนถามเหมือนกันครับว่าถ้าเกิดว่าตัวเราทำ2ชั้นแบบนี้แล้วครับถ้าเราอยากจะให้มันกันความร้อนกันเสียงได้ดีขึ้นอีกนะครับเราเอาฉนวนใส่ไว้ด้านในได้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็ใส่ได้นะครับมันก็คงช่วยกันได้ดีขึ้นครับแต่ส่วนตัวมองว่ามันไม่ได้จำเป็นนะครับมันเปลืองซะเปล่าๆครับจริงแล้วแค่เราทำ2ชั้นแล้วข้างในเนี่ยทิ้งไว้เป็นวอยนะครับทิ้งไว้เป็นช่องเปล่าๆแค่นี้ก็ถือว่าช่วยเยอะแล้วครับทั้งในเรื่องของเสียงแล้วก็ในเรื่องของความร้อนข้อ5นะครับก็คือพอเวลาเราทำผนัง2ชั้นแบบนี้ครับผนังมันก็จะหนาขึ้นมาใช่ไหมครับก็จะมีคำถามอีกครับว่าแล้วเวลาติดประตูหรือว่าติดหน้าต่างครับมันจะมีปัญหาไหมนะครับถ้าโดยปกติแล้วเวลาเราสร้างบ้านนะครับตัวผนังโดยปกตินะครับเราก็จะใช้อิฐนะครับพอก่อเสร็จแล้วมันก็อาจจะหนาประมาณสัก10เซนโดยประมาณนะครับแต่ว่าถ้าเวลาเราก่อ2ชั้นแบบนี้ครับตัวผนังเนี่ยมันก็จะหนาประมาณสัก20นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับพอเวลาเราติดประตูหน้าต่างครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกประตูหน้าต่างที่เป็นไซส์มาตรฐานนะครับตัวขนาดวงกบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวประตูหรือหน้าต่างเนี่ยตัวขนาดวงกบมันก็จะเล็กลงมามันแน่นอนครับมันก็จะไม่พอดีเป๊ะนะครับมันจะไม่มีตัววงกบใหญ่ขนาด20เซนขนาดนั้นแต่ว่าเราทำได้ครับเราสามารถทำได้ครับเราสามารถจะเลือกตำแหน่งติดได้ครับเช่นเราจะติดเสมอด้านนอกบ้านนะครับเพื่อให้ตัวน้ำเนี่ยมันไม่สาดนะครับไม่มีที่ขังน้ำด้านนอกหรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ข้างนอกมันเป็นวอยใช่ไหมครับให้มันมีตกแต่งอะไรได้เราก็สามารถจะดึงมาเสมอกลางผนังก็ได้นะครับหรือว่าเราสามารถจะดึงมาเสมอด้านในผนังก็ได้หรือถ้าเราอยากจะทำให้มันสมบูรณ์กว่านั้นครับเราอาจจะสั่งทำพวกวงกบต่างๆให้มันเป็นขนาดพิเศษเพื่อจะให้มันปิดทั้งหมดทำได้หมดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความหนาตรงนี้ครับกับเรื่องของพวก fitting ต่างๆนะครับพวกเรื่องประตูหน้าต่างอันนี้ไม่มีปัญหาครับเราสามารถเลือกได้ครับแล้วก็ข้อ6นะครับไอการทำผนัง2ชั้นแบบนี้มันทำให้บ้านมันแคบลงหรือเปล่านะครับที่มันหายไปมากน้อยแค่ไหนนะครับพื้นที่ใช้สอยมันลดลงหรือเปล่าเวลาเราก่อผนังปกติครับมันจะมีเสาอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วถ้าเรานึกถึงภาพบ้านเราอะครับเวลาเราก่อผนังชั้นเดียวครับ ในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ในเสาครับมันก็ไม่สามารถจะใช้งานได้เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะปกติเราสร้างบ้านเนี่ยเสามันอาจจะห่างกันสัก4เมตร5เมตรใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่ด้านในครับจริงๆแล้วอะสำหรับพี่เองรู้สึกว่าการก่อ2ชั้นให้มันเต็มกับตัวเสาเลยครับมันจะทำให้ดูบ้านสวยกว่าด้วยซ้ำไปครับหมายความว่าถ้าเราดูในบ้านครับมันก็จะเรียบเนียนสนิทเลยนะครับมันไม่มีหัวเสาโผล่มาครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านขนาดปกตินะครับหมายความว่ามีความกว้างนะครับไม่ต่ำกว่าสัก3เมตรเนี่ยในมุมไหนก็ได้นะครับว่ามันไม่มีผลกับตัวความแคบของบ้านครับโอเคมีเสียงนกร้องแถมเข้ากล้องไว้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นบ้านนะครับก็ต้นไม้นี้เก่าครับเพราะนั้นจริงก็จะมีพวกนกต่างๆนะครับยังอยู่นะครับแถวนี้ยังอยู่เต็มไปหมดครับโอเคเรากลับมาเข้าเรื่องครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าตัวบ้านที่เราสร้างมันไม่ได้ขนาดเล็กมากจริงครับซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราสร้างบ้านนะครับห้องที่แคบที่สุดระยะเสาที่แคบที่สุดมันก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสัก 3-4 เมตรอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแค่เราเสียพื้นที่เพิ่มไปประมาณสัก10กว่าเซนนะครับในแต่ละด้านอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องความแคบครับแล้วก็7ข้อสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ยอดนิยมเหมือนกันครับว่าเฮ้ยถ้าอยู่แล้วครับตอนนี้บ้านมันร้อนมากๆเลยนะครับมันอยู่ไม่ไหวแล้วครับแต่ว่ามันเป็นผนังเดิมมันเป็นผนังชั้นเดียวครับเราสามารถจะก่อผนังชั้นที่2เข้าไปได้เลยหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันทำได้แต่อาจจะยากนะครับเพราะเวลาเราอยู่แล้วครับเวลาเราก่อผนังมันเป็นงานเปียกครับเวลาเราอยู่แล้วใช่ไหมครับเรื่องของการตกแต่งนะครับหรือว่าเรื่องของการใช้งานต่างๆมันอาจจะยากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบ้านอยู่แล้วเนี่ยวิแนะนำว่าถ้าอยากจะทำจริงๆนะครับเราอาจจะสามารถเบิ้ลผนังได้ครับใช้หลักการเดียวกันนะครับแต่ว่าเราไม่ใช้งานเปียกครับหมายความว่าตัวผนังเดิมเราก็ปล่อยไว้ใช่ไหมครับแล้วก็มีการตีอาจจะไปตีเป็นผนังเบานะครับเบิ้ลออกมาครับก็คือตีโครงออกมานะครับหนาออกมาประมาณสัก10 เซนนะครับเพื่อให้มันมีพื้นที่ด้านในนะครับถ้าเป็นบ้านที่อยู่อยู่แล้วครับวิแนะนำว่าถ้าอยากจะแก้ปัญหานะครับตีผนังเบาครับแล้วก็ยัดตัวฉนวนกันความร้อนไว้ข้างในครับอันนี้ครับรับรองว่าหายสนิทแน่นอนแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับต้องดูก่อนนะครับว่าความร้อนจริงๆแล้วครับมันไม่ได้มาจากผนังด้านเดียวนะครับมันมาจากตัวทางหลังคาทางฝ้าด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไม่ใช่เวลาใครไปทำเสร็จแล้วบอกเฮ้ยเบิ้ลผนังเสร็จเรียบร้อยตามที่บอกแล้วทำไมมันยังไม่หายเลยก็ต้องไปดูนะครับว่าความร้อนนะครับมันมาจากด้านไหนบ้างนะครับมันมาจากผนังด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็มันมาจากทางฝ้าหรือเปล่าถ้าเกิดว่าความร้อนมาจากหลังคาและฝ้าด้วยครับเราก็ต้องไปทำการกันด้วยเหมือนกันครับเช่นอาจจะมีการวางฉนวนเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีการเอาตัวกันความร้อนนะครับไปวางไว้ใต้หลังคาครับแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องช่างเถอะ by วินะครับก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by วิในทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนครับที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจริงๆแล้วว่าถ้าใครครับมี trick อะไรนะครับมีวิธีอะไรที่แก้ปัญหาบ้านร้อนที่บอกว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับประเทศไทยเรานะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเผื่อจะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้เรื่องเพิ่มเติมพิเศษนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้เหมือนกันนะครับแล้วไว้เดี๋ยววิทำคลิปให้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ